นี่ มีดอกอ่อนด้วยค่ะ <laughs> มีดอกอ่อนๆด้วยค่ะ ตายแล้วตายแล้ว เห็ดผึ้งหวานยังมี นี่ค่ะ ดอกนี้ยังไม่แก่ค่ะ แต่ว่าดอกนู่นเมื่อกี้ยังแก่ไปแล้วค่ะ นี่ <laughs> ก้ายาวมากค่ะ ตายแล้วยังได้เห็ดผึ้งหวาน ต้องมีอีกค่ะ เพราะว่าป้านี่ปีที่แล้วก็ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หาต่อหาต่อ ได้ตักสี่ดอกค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าอีกแล้วค่ะ สวัสดีกันกลางป่าค่ะ ข้าวป่าข้าวป่าค่ะ โอ้ย น้องม่าเดิน มีคนพาม่ามาเดินค่ะ วันนี้มีแดดค่ะไก่ก็เลยเข้าป่า มายอบดูแฮทอีกแล้วค่ะ อยู่บ้าน3 วันค่ะ ไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้เข้าป่า3 วัน รู้สึกปวดหัว <laughs> ต้องเข้าป่าค่ะ จะได้สดชื่น ไปค่ะ ไปป่ามาดูเห็ดค่ะวันนี้ ว่าจะได้เห็ดไป ต้มยำสักหม้อไหม <laughs> อยากกินต้มยำร้อนๆเนาะค่ะ อากาศหนาวมากค่ะ 9 องศาค่ะตอนนี้ อันนี้ตอนเช้านะคะ 9 โมงเช้าค่ะ แต่ว่าอีกสักเดี๋ยวก็คงมีแดดค่ะ เพราะตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วค่ะ มีลม ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ ลมแรงค่ะ ถ้าว่าไม่มีลมจะไม่หนาวนะคะนี่ แต่ลมลงค่ะ ลมแรง บังดวงอาทิตย์หมดต้นไม้ <laughs> แต่ว่าสักสายๆเดี๋ยวแดดก็มาค่ะ ไปค่ะ หาเห็ดกันค่ะ เดินไปตาก็ มองไปค่ะ เดินอยู่บนถนนนี่ค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ <laughs> มีคนจูงม้าเดินเต็มเลยค่ะ ป่าแถวนี้ไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านแล้ว คนจะพาม้ามาเดินเยอะค่ะ เช้าเช้า เช้าเช้าเย็นเย็นๆนะคะ ไปค่ะ พูดมากแล้วค่ะ <laughs> พูดมากแล้วค่ะ เข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ ไปลุ้นกันค่ะว่าได้ไหมวันนี้ นี่ค่ะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะเหลือนิดๆ นู่น เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงนู้นค่ะนั่นค่ะ สุดถนนนะคะ จะเป็นป่าค่ะ ป่าเห็ดผึ้งหวานค่ะ ได้เยอะนะคะป่านี้ ขาใหญ่ๆอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ จะเจอสักดอกสองดอกไหมวันนี้ ไม่เจอค่อยได้มานี่ค่ะ บาเฮ็ด บาเฮ็ด บาป่าค่ะ <laughs> ไปค่ะ หาเห็ดด้วยกันค่ะ ป่าโล่งเลย ป่าโล่งเลยค่ะ ใบร่วงหมดแล้วค่ะ ดูตรงพื้นค่ะ มีแต่ใบไม้ หนาเป็นคืบแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะ นี่ค่ะ ลมแรง ลมแรงมาก ใบไม้กำลังร่วงค่ะ นี่ค่ะ มาเอาบรรยากาศสดชื่นค่ะ สักพักค่ะ เดินสักพักค่ะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาเจอเห็ดนี่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อน เห็ดผึ้งหวานไหม โอ้ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานค่ะ แก่ไปเสียแล้วๆ ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้มาหลายวันเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แก่ไปแล้วค่ะ แต่ว่าขายังแข็งอยู่ ไม่เอาค่ะ เอาไว้ปีหน้า ไว้ทำเชื้อปีหน้าเนาะค่ะ หาดอกเล็กๆ ค่ะ เผื่อได้สักสองสามดอกค่ะ <laughs> นี่ มีดอกอ่อนด้วยค่ะ <laughs> มีดอกอ่อนๆ ด้วยค่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว เห็ดผึ้งหวานยังมี นี่ค่ะ ดอกนี้ยังไม่แก่ค่ะ แต่ว่าดอกนู่นเมื่อกี้ยังแก่ไปแล้วค่ะ นี่ <laughs> ก้ายาวมากค่ะ ตายแล้ว ยังได้เห็ดผึ้งหวาน ต้องมีอีกค่ะ เพราะว่าป่านี่ปีที่แล้วก็ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หาต่อ หาต่อ ได้สักสี่ห้าดอกค่ะ ไปค่ะ เดินมาเจอเห็ดนี้ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ กอสวยเลยค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้ย ติดดินนี่ค่ะ ขาใหญ่มากเลยค่ะ เอาไปผัดรวมกับไอ้นั้นค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ผัดกะเพราค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ออกค่ะ เขาเรียกอะไรนะ เรียกไม่ถูกค่ะ <laughs> ตรงท้องเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาอันนี้ออก นี่ค่ะ ไปล้างออกแล้วถึงกับผัดค่ะ กินหรอยค่ะ เดี๋ยวมีอีกกอ กอใหญ่เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกกอนึง อุ้ย ขาก น่ากินค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยทาก ฝนตกเฉยเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมีแดดค่ะ เดินไปเดินมาฝนตกค่ะ ซัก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  แต่ว่าใส่เสื้อนั่นมาค่ะ เสื้อฝนค่ะ อุ้ยดูขาค่ะ ขาใหญ่มาก นี่ด้วยค่ะ อันนี้อ่อนๆเลยค่ะ นี่ อีกดอกนึงค่ะ อยู่ใต้ใบไม้เกือบเหยียบเลยค่ะ ฝนมาฝนมา ดอกอ่อนๆค่ะ ตรงนี้ดงก็เลยเลยค่ะ ดงเห็ดหนังไก่ค่ะ เนี่ยกำลังออกเล็กๆค่ะ อ่อนๆ เสียงฝนปอกแป๊กปอกแป๊ก นี่ค่ะ จะอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ หาค่าไม่ค่อยเจอ เห็นแวบๆค่ะ แอบใบไม้อยู่ค่ะ ช่วงนี้ใบไม้ร่วงเต็มป่า อุ้ยขายาว เห็ดก็เลยแอบค่ะ เห็ดแอบค่ะ ดอกนี้ค่ะ ทากกินหมดแล้วค่ะ แต่ว่าขายังแข็งมากแต่ หายเสียดายค่ะ นี่ค่ะ ขาแข็งโป๊กเลยค่ะ นี่อีกดอกนี้ให้ดูอีกดอกนึงค่ะสองดอกค่ะมาถึงค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ทากกินหมดเลยค่ะ แต่เราเสียดายจังค่ะ เกณฑ์นึกว่าเขาไม่ออกแล้วค่ะเห็ดผึ้งหวาน <laughs> ก็เลยไม่ได้มา วันนี้มาเดินเล่นๆค่ะ หนาวไปเสียแล้วค่ะ ขาแข็งปุ๊ก ไม่เอาแล้วค่ะแต่ว่า ไว้ทำเชื้อปีหน้าเนาะค่ะ เราไปหาดอกไหม หายเสียดายค่ะ ไอ้นั่นค่ะ เห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ด้วยนี่ด้วย อุ้ยงาม งามเลยค่ะอันนี้ อุ้ย กอใหญ่เลยค่ะ อยู่ใต้ใบไม้ เก็บยับๆก็แตกค่ะเห็ดนี้ หักง่ายค่ะนี่ค่ะ นี่ด้วยนี่ด้วย เอาไปผัดกะเพราค่ะ นี่ด้วยค่ะ อันนี้เล็กเกินไม่เอาค่ะเอาอันนี้ อันเล็กเอาไว้ก่อนค่ะ <laughs> นี่ อ่อนสวยเลยค่ะค่าใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปผัดกะเพราค่ะเดี๋ยว นี่ค่ะ